ม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน ตะกร้าว่างนะคะยังไม่เต็มอาจารย์ธนึงนิดบอกต้องเต็มตะกร้า
ให้หวังวิญญาณรักคงจะมาไกล ให้คิดอะไร อย่าสูญสิ้นไปนะใจรักเอ่ยมุด โอ้ยยอดรักสำนักจะจอจะพบรักรอ ให้ พี่เฝ้ารักเฝ้ารักจะใจเมื่อคืนฤทัยสัญญา รักกันผูกพัน ว่าจริงหรือดีก็มีค่า คิดถึงคำที่ว่า จะกลับมาพี่อย่าไปพักคืน แต่ปักษา ทั้งว่าจากรันอย่าอยากเรือรันชื่อ ยอดชีวิตสุดจิตสุดคืนเพียงกลำกลืนฝืนใจ จะรักจะรักให้หวังวิญญาณรักคงจะมาไกล ให้คิดอะไร อย่าสูญสิ้นไปนะใจรักเอ่ย โอ้โห แล้วศิลปินหนุ่มค่ะ ปรารถนาจะร้องอีกหนึ่งเพลงขอบพระคุณค่ะว่าให้กำลังใจกับทุกชีวิต เพลงนั้นคุณตู่นันทิดาเป็นเจ้าของบทเพลงทรายกับทะเล
นั้น สายกับทะเลช่วยกันร้องใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะใครไม่ช่วยหนึ่งร้อยบาท
ใครร้องได้ช่วยกันค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหนจะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ เพราะทุกชีวิตจะต้องมีมรสุมแน่นอนเลยค่ะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันร้องเพลงนี้พี่แดงสบายดี
ช่วยกันร้องนะคะ
พี่ลุงวัดพี่ทุกคนฮัลโหลบุคคลในฝัน อะไรผู้หลวง
แล้วอะไรผู้หลวง นั่นไงนั่นไง นั่นไง
จากไหนนะอาจารย์เป่า
พ่อเป่าแม่ออก
เออพ่อเป่าเจอหลายท่านค่ะ ดีใจดีใจ
ช่วยกันร้องนะคะ
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุมจะทำให้เหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น พร้อมจะรอเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
จะ
จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง
และ
ยังชัดเจนอย่างนั้น
หาด
ทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก
ไม่หวั่นยามพายุผ่านเพราะอะไรจ๊ะจะมีเพียงฉัน และเธอ
ตราบนานเท่านาน
มี
มีรัก
ในใจ
ประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล
ดังพี่นกน้อยอยู่คู่เสมาธรรมจักร
ไม่ไปไหนเลย อยู่ตรงนั้นนะ
เหมือนท่านพ่อแม่พี่น้องหนุ่มหล่อสาวสวยสดใสหน้าตาดีเดินทางไกลหลายพันลี้
ต่อไปจะเป็นคิว โคกสมอแล้วนะคะเตรียมตัวไว้ อันนี้ช่วยกันบำบัดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติช่วยกันบำบัดน้อง
พื้นทรายที่โอบทะเลไว้ แต่วันใด
มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น
และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสูง
ลายล้อม
ทะเลด้วยรัก คงไว้
ด้วยใจแน่นหนัก
ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล
ร้องกันค่ะ จะมีเพียงฉัน และเธอเท่านั้น
เท่านั้น มีรักในใจประสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
ขอบพระคุณ ชายหนุ่มรูปหล่อที่สุดค่ะ ขอบพระคุณที่รับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คนึงนิดนาสมใจ คิวต่อไปขออนุญาตนะคะบ้านโคกสมอ
นะไม่ใช่น้อย ได้มีโอกาสได้มาเข้าโรงแรม
เมียมาด้วยไหมเมียมาด้วยไหม
ไม่มาครับ
เอาไม่มา
แล้วได้มีโอกาส พบปะกับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมกัน นับตั้งแต่วันนั้นมา ผมยังดีใจไม่หายนะครับนะแล้วก็มาพบวันนี้อีกนะครับนะ จตุปัจจัยของท่านที่ช่วยเสริมสร้างวัดของเราให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยน้ำจิตน้ำใจของท่าน วันนี้ดีใจมากเลยนะครับนะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ท่านฟังสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับนะ เพลงช้าๆก่อนนะครับเดี๋ยว ในแนวของอีสานเดี๋ยวมาตามมา
กุญแจ นะ อ้าว บอกกลัวเข้าห้องไม่ได้เหรอ เมื่อคืนผมยังเข้าไม่ได้นะ
เชื่อไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญา ล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวัน เก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขากลุ่ม มือนุ่มแล้วก็ให้เขาจับ แก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาครำ สิ่งที่สงวนไว้โลกวันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนที่พี่ห่วงพี่ยำความงามเขาโลมลูกไม้ ซึ่งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับ มาตามสัญญา แต่เจ้าวิวรใจ หลอกพี่ทำไม ในว่าจะคอย จะชาก็เพราะ ไหลก็ให้เขากลุ่ม มือนุ่มแล้วก็ให้เขาจับ แก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาครำ สิ่งที่สงวนไว้รอวันนี้โดนเขาล่วงล้ำส่วนพี่พี่ห่วงพี่ยามความงามเขาลมลูกลาย ซึ้งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว ที่กลับมาตามสัญญา แต่เจ้าวิวารใจ หลอกพี่ทำไม ในว่าจะคอย